สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินกันหรือไม่ครับ วันนี้ผมไม่มีไมค์เอ่อไม่มีไมค์ ที่จะ อ่า กับวันนี้ผมก็เลยใช้ไมค์ โทรศัพท์เป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ หูฟังนะฮะไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะครับ ตอนตอนที่เพื่อนๆยังไม่มากันนะคะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาต พูดพูดเอออคนเดียวก่อนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ไม่ทราบว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงแบบ เสียงปือเสียงชัดแค่ไหนฮะยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาตอบกันได้นะครับ วันนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ได้มีการ จัดงานลูกลูกชิ้นยืนกินนะครับ ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าใครได้มาบ้างนะครับ <laughs> วันนี้ผมไม่ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรนะครับก็อ่ะ เดี๋ยวจะคุยเรื่องบอนไซด้วยแล้วก็เรื่องอ่า ทุกอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยนะครับ ก็ อันแรกอันแรกก็จะเป็นเรื่องงานลูกชิ้นยืนกินของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ มีกระแสตอบรับดีมากนะครับจากที่น้องลิซ่านะคะน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะฮะ ได้เข้ามา ไอ้น้องได้พูดผ่านรายการพี่วูดดี้นะครับ ว่าน้องชอบ กินลูกชิ้นยืนกินน้ำพริกเผาเจ้าหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่า หรือว่าหลายเจ้านะครับผมก็ ไม่ทราบนะครับ ก็ กระแสลูกชิ้นยืนกินก็ ปังมากเลยครับปังปุริเย่มากเลยนะคะก็ คนซื้อแบบ รายได้ต่อวันก็ ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะนี่เป็น เรื่องที่น่ายินดีมากนะคะสำหรับ ชาวบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับฝนตก ที่บุรีรัมย์ฝนตกมากนะคะคุณผู้ชม ก็ ต้นไม้ก็เปียกฝน ต้นไม้เปียกฝน เป็นเวลา ฝนเพิ่งตกเนี่ยนะคะต้นไม้ก็เปียกฝน แต่ว่าผมไม่ ไม่ยกเข้าร่มนะคะเพราะว่า ไม้บางต้นเขาก็ ดินแห้งนะครับผมก็เลยให้รับฝนเต็มๆนะครับ แต่ถ้าวันวันพรุ่งนี้ตกทั้งวันนะคะผมก็จะ ผมก็จะ เอาต้นไม้เข้าร่มนะคะเพราะว่า กลัวรากเน่า <laughs> คุณผู้ชม ถ้าวันนี้เราจะมาไลฟ์สิบนาทีเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอ ขอพูดเรื่องบอนไซจิ๋วนะคะ อืม เอ่อว่าจะมีคำถามมาถามว่าคุณผู้ชมอ่ะ อยากให้ ผมนะคะแอดมินนะครับ เอ่อเปิดหน้าเวลา เวลาทำบอนไซไหมครับ อยากให้เปิดหน้าเวลานั่งทำบอนไซไหมฮะ คุณผู้ชมจะเห็นอยู่เอ่อว่าฉากหลังเป็นสีดำนะครับ คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นหน้าของแอดมินนะฮะ คุณผู้ชมอยากเอ่อผมก็เลยอยากจะถามว่าคุณผู้ชมอ่ะอยากเห็นผมเปิดหน้าทำไหมครับ ก็บางทีผมก็กลัวว่า เอ่อคนจะเบื่อนะคะก็เลย ปิดหน้าบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ถ้าชอบให้เปิดหน้าแล้วก็นั่งทำต้นไม้เนี่ย คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยนะครับ ว่าชอบให้เปิดหน้าชอบให้คุย ชอบให้เอ่อเห็นหน้าในเวลาทำต้นไม้ดีกว่าอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาถามคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ บางทีผมก็กลัวคุณผู้ชมจะเบื่อเนาะผม ผมก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ให้เห็นเป็นฉากสีดำนะครับ ก็สวัสดีเป็นทางการนะคะสวัสดีครับคุณผู้ชมนะคะคือ วันนี้ผมมาไลฟ์สดสิบนาทีนะคะคุณผู้ชม คือประเด็น ไลฟ์ที่สองนะคะไลฟ์แรกก็เคยไลฟ์ไปแล้วนะคะ ไลฟ์แรกก็เคยไลฟ์ไปแล้วก็คือไลฟ์ประมาณสามนาทีนะครับ เอ่อไลฟ์ที่สองนี้ก็จะไลฟ์สิบนาทีค่ะ คือไม่มีอะไรจะคุย จะจะให้เอ่อไลฟ์คุยเรื่องเกี่ยวกับการสอนทำต้นไม้ก็ ความจริงผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับคือยังเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ในการทำต้นไม้อยู่นะครับบางทีก็ทำ แบบแบบ ผิดกฎบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าผมก็มีความสุขในการทำนะครับผมก็เลยว่า ไม่เอาดีกว่าถ้าไลฟ์สดในการสอนหรือการแนะนำคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ แต่ที่เห็นใน YouTube นะครับที่ผมทำนะคะผมจะ ไม่ได้เน้นในการสอนนะคะผมก็ก็รู้ตัวเองว่าเป็นคนว่าทำไม่เก่งนะคะผมก็เลย ทำคลิปเป็นแนะนำเบื้องต้นนะคะแล้วก็ ถ่าย ถ่ายคลิปนะคะแล้วก็ให้คนดูนะครับ ให้คนดูดูเอาเองนะครับ แล้วถ้าเกิด คลิปนั้นมันมีความรู้จริงนะครับ คนก็จะนำไปใช้เองนะคะ นั่นก็คือเจตนารมณ์ของผมนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ว่าแบบ สอนอะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าผมไม่เก่งอยู่แล้วนะคะเนาะ ช่วงนี้บอนไซจิ๋วนะครับ ก็ จะมีอยู่ประมาณสามต้นนะครับ ที่ผมจะต้อง เอ่อ มีสามต้นที่ผมจะต้องทำการตัดรากเปลี่ยนดินนะคะ เพราะว่า น้องอ่ะ ไม่แตกยอด หนึ่ง ไม่แตกยอด สอง รากเต็ม รากแน่น สาม ดินแน่น สี่ ใบเหลืองนะครับ นั่นเป็น เป็นเหมือนเป็นอาการของน้องที่จะต้องเริ่มเปลี่ยนดินนะคะ ไม่ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเราปล่อยไว้นาน จะเป็นอะไรคะคุณผู้ชม น้องจะทิ้งกิ่งนะครับ น้องจะทิ้งกิ่งบางกิ่งออกไปนะคะ เพื่อ เพื่อให้ เพื่อไปแตกกิ่ง หรือยอดแตกยอดบนข้างบนนะคะ ก็จะเกิดปัญหาเนาะ ดังนั้นประมาณสามต้นเนี่ย ผมจะทำการรีดใบตัดรากเปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนดิน แล้วก็อบถุงนะคะ ทุกครั้งที่ผมทำก็คือเป็นทำการควบแน่นหรือว่าอบถุงนะครับ เพราะ เพราะ เปอร์เซ็นต์ในการรอดสูงนะครับ อีกอย่างเราไม่ต้องแบบมานั่งลุ้นว่าน้องจะตายไม่ตายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำ อบถุงนะครับ เราทำการควบแน่นนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะ ถ้าเราทำในการควบแน่นไปเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการรอดก็มีสูงมากทีเดียวนะครับ แต่ว่า คือมันจะต้องเสียเวลาในการควบแน่นนะครับ เป็นเวลา นานนะครับ บางครั้งก็เกือบเดือนนะคะ คุณผู้ชม กว่ากว่าที่รากใหม่จะทะลุออกจากก้นกระถางให้เราเห็นนะคะ วันนี้ใครยังไม่ได้มางานลูกชิ้นยืนกินนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ มาได้เลยนะคะคุณผู้ชม ครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกับไลฟ์ที่สาม สี่ ห้าต่อไปเรื่อยๆนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งและคอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากให้เปิดหน้าไหม หรืออยากให้ทำอะไรนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ